บูมเบิร์กเนี่ยวิเคราะห์ราคาทองคำเอาไว้นะฮะว่า อาจจะมีการย่อตัว แล้วก็ยังไม่จุดนะยังไม่หยุดอาจจะต้องย่อตัวมากกว่านี้อีกณจุดนี้เนี่ยคือทองคำย่อมาจากยอดเนี่ยประมาณสัก 5% ละนะครับตามรายงานของบูมเบิร์กนะแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะย่อต่อไปนะฮะเพราะว่าอะไร บูมเบิร์กเนี่ยเขาเปรียบเทียบการเคลื่อนตัวนะฮะเขาพูดอย่างนี้เลยนะเขาในข่าวเนี่ยเปรียบเทียบการเคลื่อนตัวระหว่างบิตคอยน์กับ ทองนะฮะแล้วก็ทองคำเนี่ยหลังๆเนี่ยดูจะชะลอลงแล้วก็บิตคอยน์เนี่ยจะดูจะไม่ได้ชะลอแล้วก็แข็งโอเคแหละที่ผ่านมาทองขึ้นเยอะกว่าบิตคอยน์แทบไม่ขึ้นนะครับแต่ว่าพอตอนย่อครั้งเนี้ย บิตคอยน์เนี่ยก็ไม่ได้ย่อตามด้วยนะฮะแถมดูจะสวนขึ้นไปซะด้วยซ้ำนะฮะทองคำล่ะทองคำดูจะย่อลงนะครับแล้วก็อาจจะย่อต่อมานะในความคิดของบูมเบิร์กนะครับเหตุผลเขาบอกว่าที่ผ่านมามันค่อนข้างที่จะ overprice ไปนิดนึงนะครับที่ผ่านมาเนี่ยที่ขึ้นไปยอดๆเนี่ยอันนี้มันเกินราคามันเกินความเป็นจริงของตลาดไปนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการ correction แล้วก็ย่อลงมาเยอะพอสมควรหรือเปล่านะอันนี้คือสิ่งที่ทางบูมเบิร์กพูดแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าพูดแม่นแค่ไหนนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า ระยะยาวยังดีอย่างนี้ดีกว่าถ้าเชื่อตามนี้นะระยะยาวเนี่ยยังดีอยู่นะเพราะว่าความไม่แน่นอนมันก็ยังเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยบูมเบิร์กเริ่มให้การย่อมาระดับหนึ่งนะเพราะฉะนั้นใครที่ดูทองคำอยู่ถ้าเชื่อบูมเบิร์กก็ดูกันแล้วกันนะฮะหลังจากจุดนี้นี่ยังไม่ใช่จุดต่ำสุดนะอาจจะมีไปต่ออาจจะมีย่อลงมาต่ออีกนะนี่คือความคิดของนักวิเคราะห์ในบูมเบิร์กนะฮะขออนุญาตเล่าประมาณนี้ให้ฟังแล้วกันนะฮะ